ถึงพี่น้องชาว Minecraft ไทยนะครับผมสวัสดีครับ ครั้งนี้จะเป็นคลิปพิเศษ เพื่อที่ผมนั้นจะได้สมัครเข้าเซิร์ฟ Jukucrush ซีซั่น5 part 2นะครับ ที่เขาประกาศรับอยู่นะฮะ และให้เพื่อนๆได้รู้จักผมด้วยนะฮะ ผมนั้นชื่อเต๋อนะฮะ อายุ 28 ปีนะครับ ชื่อในเกมชื่อ BMairgear นะฮะ เป็นสตรีมเมอร์ Minecraft อยู่นะฮะ ฝั่งเฟซนะครับผม รู้จัก Minecraft ครั้งแรกก็ตอนที่แท็กเกอร์4826 เข้ามาส่องในเฟซนะครับนะ แล้วเขาก็ชวนเข้าไปเล่นเซิร์ฟส่วนตัวก่อนนะ แล้วก็ ไปเล่นเซิร์ฟสตรีมเมอร์เขาเปิดมาต่อเนื่อง 2 ปีแล้วนะครับ ผมก็เล่นมา 2 ปีเลยเนี่ย ก็มีหัวหอก อีกสตรีมเมอร์ชื่อดังครับ เป็น Banana Boy ครับ เด็กสร้างวัดนะครับซีซั่นแรกมินิแอปเปิลนะ 1.16 นะ แล้วก็ ซีซั่น2 1.17 นะครับ แล้วก็มี โลกส่วนตัวที่สตรีมเมอร์ อีกท่านหนึ่งเขาเปิดให้ครับ ก็ชื่อนัทคุงทีวีฝั่งเป็นสตรีมเมอร์ฝั่งเฟซนะครับ ตอนนี้ก็สตรีมอยู่นะฮะ เปิดให้ไปเล่นส่วนตัวเลยได้ทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับ speed farm ครับ แล้วก็ปัจจุบันครับซีซั่น3 1.18 ครับแต่ก็ยังเปิดให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังรับสมัครสตรีมเมอร์ ให้เข้าไปเล่นได้ไม่จำกัดนะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะฮะ ต่อไปก็เป็นความสามารถ Minecraft นะครับผมจะเป็น Survivor 10 นะฮะ แล้วก็ Builder 4 คะแนนซะนะครับ PVP ก็เหมือนกันนะฮะ ผมไม่ได้เล่น PVP หรอกนะฮะ ให้ 4 Redstone เล่นบ่อยฮะ เล่น 10 เลยฮะ Command ไม่ได้เล่นเลยครับ 0 ไปเลยฮะ สาเหตุที่อยากจะเข้า Jukucrush ก็คือผมอยากจะทำคลิปฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังทำคลิป เกี่ยวกับสายฟาร์มอยู่ แล้วก็เอาชีวิตรอดด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นไฮไลท์การเอาชีวิตรอดเล็กๆน้อยๆนะก็เชิญรับชมก่อนนะครับ จัดเลย
กินอ๋อ สวัสดีครับน้องมิ้น8แล้วจะวันที่8แล้วทำอะไรดี ก็ไปปรับปรุงฟาร์มบ้านตัวเองเนาะ ที่เล็งๆไว้อยู่ก็คือเครื่องปั๊มหินมันพังครับเมื่อวานไปดูมา ไอ ปุ้มปุ้มปุ้ม เอ้าลืมใส่ เย่ ถามใคร <laughs> ถามตัวเองตัวเองงงเลยอ้าวลืมทาราคอตต้า พักหน่อย อ้าว ได้เราจะสนุกไปกับมัน ก็ไม่มีอะไร2 3 4 5 6 7 8 9 10โชว์เลย แวว โอ้โหต้องมาต่อเครื่อง เอาเฮ้ยเครื่องเว้ย อ๋อ ตึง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 เอา เกิดมาเลย ดีมันไม่ค้าง เงียบเงียบเงียบ
ระเบิดไปเนี่ย
ยังไปอีกรอบหนึ่ง
อ๋อโอเคครับ
มาอีกชุดหนึ่งหน่อย ใช่เหรอ
ใช่ใช่เนี่ยพี่ดู
โอ้ แต่ว่าข้าวหลังไม่ เดี๋ยวนะทำไมเครื่องนั้นมันเดินแปลกๆอ่ะ
เดี๋ยว พี่ผมว่าบางอัน blackstone มันก็ลบไม่หมดนะพี่ดูดิ มันดันออกมาด้วย เอา
มันเดินออกมา
คือแบบว่า blackstone อ่ะมันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็โดน piston ดันออกมา
ว่าและ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็ขอฝากดูคุณกรรมการนะครับพิจารณากันด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจหรือคนที่คอยเชียร์แล้วก็ผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าขอตัวลาแล้วครับบ๊ายบาย